อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวัน
ที่เข้ามาในส่วนของงานไกล่เกลี่ยนะครับ ก็เพราะว่าเห็นว่ามีประโยชน์ต่อประชาชนในภาพรวมนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเข้าสู่กระบวนการในชั้นศาลนะครับ เพื่อจะทำให้มีคดีติดตัวนะครับ จบในชั้นไกล่เกลี่ยนะครับ ประชาชนทุกคนก็จะไม่มีเรื่องของประวัติอาชญากรรมนะครับ
ข้อดีของการไกล่เกลี่ยคือสองฝ่ายหารือกันปรึกษาหารือหาแนวทางหาทางออกร่วมกันที่จะมีข้อโต้แย้ง สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และก็ไม่มีข้อครหาทั้งสองฝ่าย การไกล่เกลี่ยเสร็จสิ้นก็ไม่มีอคติต่อกันทั้งคู่
มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้น
วันนี้นะครับรัฐสภาวุฒิสภานะครับ คณะกรรมการธิการกฎหมายและการตำรวจร่วมกับสมาพันธ์ผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดการสัมมนาในเรื่องของผู้ไกล่เกลี่ยปัจจัยแห่งความสำเร็จ จะมีผู้ไกล่เกลี่ยนะครับที่ขึ้นทะเบียนทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพนะครับจำนวนถึง600 คนนะครับได้มาชุมนุมกันวันนี้นะครับแล้วก็จะมาฟังท่านอาจารย์พลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตนะครับท่านเป็นปรมาจารย์ของการไกล่เกลี่ยท่านก็จะได้มาอธิบายเกี่ยวกับ กลยุทธ์เทคนิควิธีการไกล่เกลี่ยนะครับแล้วก็จะมีผู้แทนจากกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพนะครับผู้แทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ผู้แทนจากสมาพันธ์ผมอยากเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีหรือผู้ไกล่เกลี่ยของกรมคุ้มครองสิทธิก็ดีได้มาร่วมกันครับทำให้วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่และมีคุณภาพและก็เป็นวันที่เราสดชื่นสมหวังทุกประการขอบคุณครับ
คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ มีปัญหาอะไรนะครับวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ โดยเฉพาะวุฒิสภาและคณะทีมงานของสมาพันธ์ผู้ไกล่เกลี่ยโดยการนำของนายกสมาพันธ์ท่านสมพรนะครับนะฮะได้มาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในงานนะครับ ทุกท่านที่มาอบรมครั้งนี้นะครับ ได้นำปัญหาไปแก้นะที่สภ.ที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยของท่านนะครับ แต่ละจังหวัดนะครับ เพื่อไปช่วยเหลือคู่กรณีนะครับ โดยไม่ต้องให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับนะให้ประเทศชาติอยู่ด้วยสันติสุขนะครับ
ก็วันนี้เราก็มา brainstorm กันว่าปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ การประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยมาใช้สิทธิพรบไกล่เกลี่ยภาคประชาชน 2562 ครับ เพื่อเป็นการลดปริมาณคดีขึ้นสู่ศาลครับ
เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ ความสุขความทุกข์ ไม่
วัตถุประสงค์ของการจัดสัมมนาในวันนี้นะครับ คือต้องการที่จะให้ผู้ไกล่เกลี่ยนะฮะซึ่ง วันนี้เนี่ยเรามีอยู่จำนวนมากนะครับทั้งผู้ไกล่เกลี่ยที่อยู่ในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ แล้วก็ผู้ไกล่เกลี่ยในส่วนของสำนักงานแห่งชาตินะครับ ที่ได้ทำงานนะฮะอยู่ใน พื้นที่เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพยุติธรรมจังหวัด หรือว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนนะครับ ส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งคือที่สถานีตำรวจนะครับ ได้มีโอกาสมานะพบกันแล้วก็ นำประเด็นปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ ที่ได้ทำงานในพื้นที่เนี่ยนะครับมาสอบถามหรือว่ามาแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะหาประเด็นที่เป็นที่ยุติ หรือว่าเป็นแนวทางที่ทำงานต่อไปนะเพื่อให้การไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งคดีอาญาและคดีแพ่งนะครับที่มีอยู่เนี่ยนะครับสามารถที่จะดำเนินการได้ตามพรบไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพ.ศ. 2562 นะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่เรา คิดขึ้นมาในเรื่องของการสัมมนาวันนี้ครับ
สุขก็เตรียมไว้ ว่าความทุกข์คงตามมาอีกไม่ไกล จะได้รับความจริง เมื่อต้องเจ็บปวดไหว เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวัง
ประชาชนก็ขอว่า ขอให้3เรื่องเท่านั้นเอง3เรื่องนั้นนะครับว่าเขาต้องการคือ1ได้เวลา สองไม่มีเสียค่าใช้จ่ายสามท่านได้มิตรไมตรีกับคู่กรณี เจตนารมณ์ของพรบ62อยากจะให้ประชาชนได้รับการเอื้อเฟื้อและได้รับการดูแลจากผู้ไกล่เกลี่ยทุกท่าน อยากจะให้ทำอย่างไรก็ได้ ให้คู่กรณีโดยเฉพาะจำเลย อย่าไปเสียเวลา เสียค่าใช้จ่าย และเสียมิตรไมตรี
อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่
สิ่งที่คาดหวังผู้ไกล่เกลี่ยทุกท่านเนี่ยที่มาอบรมมีความปรารถนาและมีความตั้งใจหลายด้าน แต่ที่สถิติที่ผ่านมาเนี่ยขาดความเข้าใจในการเข้าถึงวิธีการที่จะไปไกล่เกลี่ยและทางสมาพันธ์ก็มีหน้าที่ขับเคลื่อนและแนะแนวแนะนำและนำหนทางให้ท่านที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยเข้าถึงพื้นที่ไกล่เกลี่ยเข้าถึงกระบวนการไกล่เกลี่ยและเข้าถึงวิธีการไกล่เกลี่ยโดยโครงการของสมาพันธ์ก็จะทำการพัฒนาอบรมผู้ไกล่เกลี่ยและการเป็นการแนะแนวแนะนำวิธีการต่อไปครับโดยเฉพาะสมาพันธ์เองเราเกี่ยวข้องกับ 3 หน่วยงานโดยตรง เช่นเราเกี่ยวข้องกับ connection กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เกี่ยวข้องกับกระทรวงยุติธรรม เกี่ยวข้องกับ รัฐสภาซึ่งออกกฎหมาย เพราะฉะนั้นกระบวนการทำงานของสมาพันธ์จึงขับเคลื่อนแล้วจึงมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าผู้นำของสมาพันธ์โดยเฉพาะท่านชัชวาลสุขสมจิตเนี่ยท่านสามารถเอาปัญหาอุปสรรคของกระบวนการไกล่เกลี่ยเนี่ยไปแก้ไขในกระบวนการกฎหมายและการยุติธรรมในสภาได้ จึงเป็นโอกาสที่จะนำการกระบวนการไกล่เกลี่ยให้กฎหมายเนี่ยมันสมบูรณ์แบบดีที่สุดนะครับ